แม้ว่าจะมีการกล่าวอ้างถึงสถาบันหรือวิชาใดๆนะครับ
พี่ มาไม่ได้อะ
มันก็มีความเป็นไปได้ว่าน้องที่เขามาเรียนหนังสือเนี่ย
ข้างหน้าเป็นข้างหน้ามันไอ้นี่
บางทีเขามาเรียนด้วยกันหลายๆคนนะครับ
จอมันเลยกระเทือน ไม่ใช่ไอ้แผ่น
เขาอาจจะเจอเพื่อนแล้วก็อาจจะเกิดการชักชวนกันขึ้นมาก็ได้ว่า เรามาติวด้วยกันก็จริงแต่ว่า เรามีวิธีแบบนี้นี่คือข้อสันนิษฐานนะครับที่ทำไมเราถึงยังไม่อยากจะกล่าวอ้างสถาบันนะครับ
หลักฐานที่เราพบนะคะไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือแว่นตาเนี่ยตรงนี้เราสามารถดำเนินคดีเป็นคดีอาญาหรือคดีความอะไรได้ไหมคะ
ดำเนินคดีได้ครับแต่ยังไม่ขอเอ่ยได้ไหมครับว่าเราจะใช้
หมายถึงมันจะเข้าข้อหาไหนยังไงบ้างเท่าที่พบหลักฐานในเบื้องต้นนะ
คือตอนนี้เรากำลังเรียนเชิญ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมถูกไหมครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราบอกไปเนี่ยว่า เราจะจับเขาในข้อหานี้เราจะทำอะไรกับเขาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยผมว่าเราแทนที่เรา จะเป็นผลดีเราจะไม่ได้รับความร่วมมือนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยเราอยากให้น้องๆที่ทำผิดเนี่ยยิน ดีเข้ามาให้ความร่วมมือก่อนเรายังไม่ได้บอกว่าเราจะเอาผิดกับน้องหรืออะไรยังไงทั้งสิ้นนะครับขอให้ตัว ผู้กระทำความผิดหรือผู้ทุจริตการสอบเนี่ยนะฮะเข้ามาให้ข้อมูลกับตำรวจให้มากที่สุดรวมถึงมหาลัยเองก็จะรวบรวมพยานหลักฐานเข้ามานะครับผ่านนิติการของมหาวิทยาลัยรับมอบอำนาจจากอธิการบดีนะครับเข้ามาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีหรือ อาจจะยังไม่ ยื่นความประสงค์เพื่อแจ้งความครับอาจจะมาให้ปากคำเพิ่มเติม ยืนยันว่าข้อสอบที่หลุดไปนั้นเป็นข้อสอบของมหาลัยจริงๆมีมูลค่าความเสียหายเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับขอให้มันเป็นขั้นตอนไปทีละขั้นตอน
ในส่วนของมหาลัยเองมีการตั้งกรรมการสอบในของข้อสอบหรือคณะกรรมการคุมสอบตรงนี้มีการตั้งกรรมการไหมคะ
ตั้งไว้อยู่แล้วครับ